สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปจัดกระเป๋าเครื่องเขียนกันนะคะ ว่าเราพกอะไรกันบ้างค่ะ ก็มาเริ่มดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะที่เราจะใช้ก็คือกระเป๋าเครื่องเขียนใบนี้ค่ะ เราตกแต่งเองนะคะ ก็มาที่ชั้นแรกเลยค่ะ เปิดออกมาค่ะ แล้วก็ชั้นที่2นะคะ นี่ค่ะ กว้างมากเลยค่ะ สามารถใส่ของได้เยอะมากค่ะ ชั้นที่2นะคะ คือชั้นล่างนี่ค่ะ เราก็จะใส่เป็นพวกปากกาสีนะคะ แล้วก็ ปากกาเน้นข้อความ ชั้นล่างเราก็จะใส่เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนข้างบนค่ะ เราก็จะใส่เป็นพวก ไม้บรรทัด แล้วก็ปากกาน้ำเงินค่ะ เนี่ยค่ะที่เราใช้ปากกาน้ำเงินจะเป็นสีพาสเทลค่ะ ปากกาน้ำเงินเอาไปหมดเลยค่ะ แล้วก็อันนี้มันเป็นปากกาอย่างเงี้ยค่ะ หัวอย่างนี้ค่ะ แล้วก็พวกปากกาสามสีนะคะ แดง น้ำเงิน ดำ แล้วก็ดินสอกดกับไส้ดินสอ แล้วก็ปากกาลบได้ค่ะ อย่างต่อมาก็คือยางลบคัตเตอร์ แล้วก็กาวแท่ง กรรไกรค่ะ แล้วก็คัตเตอร์ค่ะ แล้วก็แม็กกับลูกแม็ก แล้วก็ที่คั่นหนังสือแม่เหล็กค่ะ แล้วเราก็จะพกกระดาษโน้ตกับสติกเกอร์ไปด้วยค่ะ ถ้าเกิดมีเสียงดังอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เราก็มารีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ